สวัสดีค่ะพบกับรายการรู้ชัด ทำได้สไตล์กปท.และใน EP นี้เราจะมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพระดับจังหวัดหรือว่ากองทุนฟื้นฟูกับคำถามนี้กันค่ะ แนวทางการจัดการเรื่องศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพในชุมชนในบทบาทของหน่วยบริการเป็นอย่างไร
ครับบทบาทหน่วยบริการก็คือเราจะมองว่าตัวเราเนี่ยอยู่ฝั่งสาธารณสุขเพราะนั้นศูนย์ฟื้นฟูชุมชนเนี่ยครับก็คือเราไม่สามารถจะทำในฝั่งสาธารณสุขอย่างเดียวได้ต้องทำคู่กับภาคท้องถิ่นชุมชนแล้วก็องค์กรภายนอกต่างๆภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหาจุดที่เราจะสามารถทำงานร่วมกันได้ภายใต้ กรอบที่ มีการกำหนดมานะครับก็คือ ทำอยู่ภายใต้กองทุนฟื้นฟูจังหวัดนะครับซึ่งจะมีงบประมาณที่เป็น matching fund ระหว่างสปสช.กับอบจ.คนละ 50% นะครับแล้วก็เราก็คือนำจุดนี้เข้ามาขับเคลื่อนในศูนย์ฟื้นฟูชุมชนนะครับโดยที่หน่วยบริการส่วนใหญ่ก็จะเป็นการให้ทางด้านองค์ความรู้การให้ทางด้านบริการแล้วก็การ support ต่างๆนะครับส่วนทางภาคท้องถิ่นหรือว่าอบจ.ก็จะ support ด้าน งบประมาณอื่นๆนะครับทางด้านศูนย์ซ่อมอุปกรณ์หรือว่าคลังในการคลังอุปกรณ์ชุมชนแล้วก็ระบบปรับสภาพบ้านครับโดยรวมก็จะทำงานร่วมกันประมาณนี้ครับผม ก็ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพชุมชนของสระบุรีเนี่ยเราก็มีในการจัดตั้งในรูปแบบที่หลากหลายเพราะว่าเราจะมีงบประมาณที่ค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าได้จัดตั้งกองทุนฟื้นฟูจังหวัดเนี่ยมาเป็น10ปีแล้วแล้วก็เรามีความจำเป็นจะต้องหาสิ่งที่เราจะต้องนำงบประมาณออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็เรามองว่าจะมีจุดไหนที่จะเป็นจุดร่วมแล้วอยู่ใกล้ชุมชนเพื่อให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายที่สุดเพราะฉะนั้นเราจึงค่อยๆพัฒนาศูนย์ฟื้นฟูชุมชนขึ้นมานะครับก็ปัจจุบันก็มีประมาณ70ศูนย์แล้วแต่ศูนย์ที่เป็นต้นแบบจริงๆที่มีทางโรงพยาบาลต่างๆส่งนักกายภาพบำบัดเข้าไปให้บริการเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ26ศูนย์นะครับก็จะทำการให้แต่ละพื้นที่เขาคัดเลือกศูนย์ที่มีความพร้อมนะครับแล้วก็ ชุมชนมีความพร้อมสถานที่พร้อมแล้วก็เจ้าหน้าที่ของรพสต.ซึ่งเราไปตั้งศูนย์เนี่ยมีความพร้อมนะครับแล้วเราก็ไปจัดตั้งให้เกิดบริการที่มีคุณภาพแล้วก็ประชาชนเข้าถึงได้นะครับรู้ชัด ทำได้ สไตล์กปท.
ติดตามสาระข้อมูลดีๆเรื่องกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นได้ตามช่องทางตามนี้เลยนะคะ และจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่สดใหม่ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ YouTube และ Facebook กองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นกปท.และสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นได้ที่สายด่วนสปสช. 1330 ได้ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ รู้ให้ลึกเข้าใจชัดเจนในรายละเอียดและทำอย่างถูกต้อง รู้ชัดทำได้สไตล์กปท.สุขภาพดีมีหลักประกันท้องถิ่นสร้างสรรค์กปท.สนับสนุนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพระดับจังหวัด เป็นกองทุนที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับหรือเรียกว่าอบจ.มีส่วนร่วมในการสร้าง หลักประกันสุขภาพด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพให้กับบุคคลในพื้นที่อย่างครบวงจรและมีประสิทธิภาพ สนับสนุนการสร้างความเป็นเจ้าของให้กับอบจ.นะครับในการดูแลสุขภาพของคนพิการและผู้ที่ต้องการฟื้นฟูสมรรถภาพในพื้นที่ตามภารกิจของอบจ.และภายใต้ประกาศของคณะกรรมการกระจายอำนาจด้วยนะครับ